สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่านเลยนะครับ กับวันศุกร์ที่ 23 ธันวาคม 2022 Fear and Greed Index วันนี้อยู่ที่ 27 จากเมื่อวานนี้ 28 วันนี้มาพูดถึงเหตุการณ์ในสหรัฐอเมริกานะครับ ข่าวใหญ่ข่าวดังเกี่ยวกับ Sam Bankman-fried กับการที่แซมเนี่ยได้ประกันตัวออกมาสู้คดีนะครับไม่ว่าจะเป็นคดีฟอกเงิน คดีฉ้อโกงอะไรต่อมีอะไรเนี่ย ซึ่งเมื่อวานนี้แซมถูกส่งตัวจากบาฮามาสสู่สหรัฐอเมริกานะครับ เครื่องถึงปลอดภัย แต่ประเด็นก็คือการได้ประกันตัวในวงเงิน 250 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งพอข่าวมันออกมาเนี่ย ชุมชนคริปโต คนที่รับความเสียหายจากวิกฤต FTX เนี่ย ก็ออกมาตั้งข้อสงสัยกันเพียบเลย ว่าแซมเอาเงินจากไหน 250 ล้านมาประกันตัวนะครับ ก็สรุปศูนย์ข่าวรอยเตอร์เขาก็ออกมาชี้แจงขั้นตอนการประกันตัวหรือการยื่นประกันของแซมนะครับ คือในสหรัฐอเมริกาเนี่ย เราไม่จำเป็นจะต้องมีวงเงินตามที่ศาลท่านตั้งไว้ ในกรณีนี้ศาลตั้งไว้ 250 ล้าน เรามีเพียง 10%ไปค้ำประกันก็ได้แล้วนะครับ ซึ่ง 250 ล้าน 10%ก็คือ 25 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งพ่อแม่ของแซมเนี่ยเขาก็ใช้บ้านในการเอาโฉนดไปค้ำประกันนะครับถ้าแซมไม่ไปขึ้นศาลหรือหนีเนี่ยเขาจะยึดบ้าน ซึ่งมันก็มีประเด็นอีกนะบอกว่าเอ๊ะบ้านของแซมเนี่ยมันไม่น่าจะถึง 25 ล้านนะก็ปรากฏนะครับมีข่าวว่าแซมเนี่ยได้รับการช่วยเหลือจากเพื่อนของครอบครัวนะครับเพื่อนของคุณพ่อคุณแม่เข้ามาเซ็นค้ำประกัน การค้ำประกันแบบนี้เขาเรียกว่า package bond package bond ก็คือเอาหลักทรัพย์ทุกอย่างมามัดรวมกันนะตุ้มหูทองเงินสดบ้านโฉนดเนี่ยมัดรวมกันทั้งหมดนะครับให้ได้ 25 ล้านนะครับก็ปรากฏว่าเขามี 25 ล้าน ซึ่งจริงๆในสหรัฐอเมริกาเนี่ยถึงแซมมีไม่ถึง 10%เนี่ยจริงๆก็ไม่ใช่ปัญหานะครับยกตัวอย่างสมมุติศาลท่านตั้งวงเงินประกัน 1 ล้านบาทนะครับเราจะต้องมีวาง 10%ก็คือ 100,000 แต่ถ้าเราไม่มี 100,000 เนี่ยเราสามารถไปเช่าเขาเรียก bail bond service นะครับไปเช่าเงินประกันได้100,000ที่ศาลต้องการเนี่ยเราไปเช่าเขาเราอาจจะเสียประมาณ10,000 ดอลลาร์นะครับตอนเราไปขึ้นศาลสู้คดีเนี่ยเขาก็จะคืนให้เราเขาอาจจะคืนให้เรา 7,000 8,000 แล้วแต่ค่าบริการแต่ละที่ไม่เหมือนกัน แต่ถ้าเราหนีเนี่ยเขาก็จะยึดเงินตรงนั้น และก็จะใช้เขาเรียก bounty hunter นะครับในการไล่ล่าจับตัวเรานะครับ ซึ่งเอาละประเด็นนี้ไม่สำคัญประเด็นที่หลายคนสนใจก็คือ การพิจารณาการประกันตัวของแซมนะครับศาลท่านให้เหตุผลว่าศาลอนุมัติการประกันตัวแซมเนี่ยเพราะแซมมีหน้าตาที่จำง่าย เขาใช้คำว่า recognizable face นะครับก็คือมีหน้าตาที่ ไม่โหลอ่ะพูดภาษาชาวบ้านนะฮะคือถ้าเป็นผมหน้าโหลเนี่ยคือศาลคงไม่ให้ประกันก็ได้แต่เป็น2มาตรฐานก็ได้โชคดีที่ว่า Sam เกิดมาหน้าแกมีเอกลักษณ์นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยหลายคนก็อารมณ์เสียว่าศาลยอมให้ประกันตัวได้ยังไงนะฮะประกันตัวเสร็จ Sam ก็ไปอยู่บ้านที่บ้านก็มีอินเทอร์เน็ตใช้ ถ้าเกิด Sam ใช้อินเทอร์เน็ตในการโยกย้ายถ่ายเทคริปโตหรือเงินที่ขโมยมาจะทำยังไงลูกค้ายิ่งไม่ได้ตังค์นะครับแล้วถ้า Sam ใช้อำนาจเงินในการไปบีบพยานอย่างเงี้ย นะครับมันจะมีผลไหมนะครับ ก็ ข้อบังคับของศาลเนี่ยท่านบังคับให้กักบริเวณนะครับให้อยู่บริเวณบ้านยกเว้นตอนไปออกกำลังกายนะฮะแล้วก็ต้องใส่กำไล GPS แน่นอนห้ามบิน และห้ามทำธุรกรรมที่มีวงเงินเกิน 1,000 ดอลลาร์สหรัฐนะครับหรือประมาณ 30,000 กว่าบาทเนี่ยคือห้ามทำจะซื้ออะไรจะขายอะไรถ้าเกิน 1,000 ดอลลาร์เนี่ยจะต้องมีการชี้แจงต่อศาลซึ่ง ระดับ Sam Bankman-fried เนี่ยนะฮะเรา จับไม่ได้ไล่ไม่ทันอยู่แล้วนะมันแค่1,000 เหรียญเนี่ยถ้าเขาทำธุรกรรมในโลกคริปโตเนี่ยมันไม่มีทางสืบได้นะครับ ก็เป็นประเด็นที่ร้อนแรงพอสมควรนะครับโดยเฉพาะกับ คนที่ได้รับความเสียหายจากวิกฤต FTX หลายคนไม่พอใจตรงนี้นะครับ เพื่อนๆทางบ้านคิดยังไงกับประเด็นนี้ Sam ได้รับการประกันตัวออกมาสู้คดีมันจะมีปัญหากับพยานไหมมันจะมีปัญหากับการที่ Sam จะมาเล่นกำลังภายในเพื่อที่ให้เขา ติดคุกน้อยที่สุดหรือว่าใช้ทางซิกแซกในการสู้คดีหรือเปล่านะครับคอมเมนต์กันเข้ามาวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับเช่นเคยนะครับการ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุน ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม